ใส่ หกตัวใส่จานไม่หมดจานเล็ก เพิ่มลงไปเลย
Wow.
ยอด
Okay.
เต็มจานครับหกตัว น้ำขลุกขลิกพอดี
Okay.
ไปกินข้าวกัน
คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมดังต่อไปนี้ อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่มีแต่ความอร่อย ท่านใดที่กำลังหิวอยู่ ให้นั่งดูและใช้จักรยานในการรับชม เพราะเรื่องกินเรื่องใหญ่หิวเมื่อไหร่คิดถึงเรา
Okay.
อ่ะมากราบสวัสดีพี่พีกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็วันนี้กลับเข้ามาอยู่ในครัวกันเช่นเดิมนะครับกับสไตล์ครัวลุงแซมของเราวันนี้เป็นเมนูปลานะครับจะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวตามผมไปดูนะครับไป
Okay. Okay.
อ่ะวันนี้ เป็นเมนูปลาสังกะวาดปลาแม่น้ำพอดี
Okay.
เช้าผมไปตลาดได้มาหนึ่งโลอันนี้ทำ ผมทำประมาณหกตัวนะครับ ประมาณครึ่งโล ตัวใหญ่ๆไปเลยล้าง ฟักไส้แล้วก็บั่งเรียบร้อยแล้วแล้วก็
Okay.
วันนี้เราจะแกง แกงกะทิใส่ใบยี่หร่านะครับไปเพื่อไม่ให้เสียเวลาหิวข้าวแล้วเดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าไปครับ
Okay.
อ่ะมาน้ำมันหน่อย
Okay.
ประมาณนี้นะครับ พีเนี่ย อ่ะ พริกแกงนะครับ ประมาณสองช้อนเนี่ยครึ่งถ้วยประมาณเนี้ย
Okay.
อันนี้มันเป็นพริกแกงแกงค่อนข้างเผ็ดหน่อยพริกแกง ผัดพริกแกงก่อนนะครับ
Okay.
ก็ตามด้วยกะทิ
Okay.
พริกแกงเริ่มหอมแล้วเดี๋ยวผมจะใส่กะทิ อยากไปหน่อยไปใส่ตอนท้ายนะครับ
Okay.
มาปรุงรสนะครับ น้ำปลา ใส่ไปเลยสองช้อน แถมให้หน่อย
Okay.
ปลาค่อนข้างเยอะนะครับ ตัดน้ำตาลหน่อย
Okay.
ชูรสครับ ใส่หลายแทบหลายใส่ไป
Okay.
อ่ะเติมน้ำหน่อยเดี๋ยวผมจะใส่ปลาลงไป
Okay.
เดี๋ยวรอให้น้ำแกงเดือดเราค่อยใส่ปลา
Okay.
ระหว่างรอเดี๋ยวผมจะมาเด็ดใบยี่หร่าก่อนนะครับ
Okay.
อ่ะสังเกตว่าน้ำแกงเราเดือดแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ปลาลงไปเลย เดี๋ยวใส่ปลาทีละตัว
Okay.
รอบนี้ ปลาใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวระดับนี้นี่ถือว่า ถือว่าใหญ่ ถือว่าใหญ่นะตัวนี้
Okay.
ใส่ไป
Wow.
นะ นะ ส่วนใบยี่หร่าผมจะหั่นหน่อยนะครับว่าใบมันใหญ่ค่อนข้างใหญ่หน่อย ใหญ่เลยล่ะ
Okay.
หั่นความสวยงาม เดี๋ยวจะพักนะกลับปลาหน่อย รู้สึกว่าเที่ยวนี้ปลาจะเยอะนะ ไม่สมกับกระทะเลยกระทะเล็กไปเลย อากาศก็ค่อนข้างร้อนวันนี้ร้อนแต่เช้าเลย เมื่อวานเย็นฝนตกนะครับ เกือบสุกละ ใกล้จะได้ละ
Okay.
ไว้นานมันจะเละนะครับแค่สุกพอดีพอดี
Okay. Okay.
อ่ะ ผมก็จะเคี่ยวให้น้ำแกงค่อนข้าง งวดลงไปหน่อยนะครับตอนนี้มันยังเยอะอยู่
Okay.
มัน มันจะได้เข้มข้น คือเทคนิคของเราส่วนใหญ่คือจะเติมน้ำเติมน้ำเข้าไปครับแล้วก็เคี่ยวให้มันงวดงวดลง เข้มข้นแน่นอน อ่ะสังเกตว่าน้ำเริ่มงวดลงไปบ้างแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะ
Okay.
ประมาณนี้ปลาก็สุกไปแล้วนะครับ กลับเอากล้องลงหน่อยตัวใหญ่ๆยัง ยังแดงอยู่
Okay.
มาขั้นตอนสุดท้าย ผมจะใส่ใบยี่หร่ากับพริกลงไป
Okay.
น้ำก็งวดละ
Okay.
อ่ะสังเกตว่าน้ำงวดแล้วทุกอย่างใช้ได้ใบยี่หร่าหอมออกมาแล้ว
Okay.
ก็เดี๋ยวเรามาตักใส่เดี๋ยวเรามาตักใส่จานมากินข้าวกันนะครับ
Okay. Okay. Okay.
อ่ะมาครับกับแกงปลาสวาย
เปรียบเสมือนเพชรที่อยู่ในตม กูคือเพชรเหรอ มึงคือตรม
กับแกงปลาสังกะวาดใบยี่หร่านะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันใกล้ๆเลยอ่ะนี่ใบยี่หร่า
Okay.
อันนี้ปลามีไข่เลยนะครับใบยี่หร่า
Okay.
เผ็ดร้อนนะครับไข่ลวกแล้วมั่วไปหมดอ่ะมาจัดไปร้อนเนื้อปลาสดๆเลยนะครับหอมใบยี่หร่า
Okay.
ปลาแม่น้ำสดๆเลยผมได้มาตอนเช้าจากตลาดนะครับผมไม่ไม่ไม่ได้ไปหาครับมาอีกคำนึงจัดไปสุดยอด
Okay.
ยอดครับอ่ะไปกันไหมครับกับเมนูของเราวันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆสไตล์ครัว LungSam ของเรานะครับ
Okay.
กับเมนูแกงปลาสังกะวาดใบยี่หร่าครับกับปลาสดๆใบยี่หร่ารสร้อนแรงนะครับชอบก็ลองไปทำตามกันนะครับและสุดท้ายนี้นะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
subscribe เรานะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับเราจะมีเมนูอะไรมาฝากท่านผู้ชมทางบ้าน
Okay.
ให้ได้รับชมก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ไปทานข้าวก่อนร้อนมากเดี๋ยวบ่ายไปสาดน้ำกัน
Okay.
นะครับวันนี้สวัสดีวันสงกรานต์ครับ
Okay.
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go Fast and Furious. If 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 Fast and Furious. If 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 I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go Fast and Furious. If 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 Fast and Furious. If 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 I want
โอ้โห หน้าขาวได้ยังไงเนี่ย หน้าไม่มีแป้งได้ไง เดี๋ยวมันจะเสียชื่อพวกเราชาวกรุงศรี
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ